พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by Winwin Pool นะครับ วันนี้นะครับเรา จะนำเรื่องนะครับที่หลายคนคิดว่ายุ่งยากมากนะครับ ในการที่จะมีสระว่ายน้ำนะครับเป็นของตัวเองนะครับ สมัยก่อนนะครับ ต้องมีเงินนะครับ ถือว่าจำนวนมากพอสมควรนะครับ ถึงจะมีสระว่ายน้ำสักลูกไว้ในบ้านนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมเองนะครับปรีชานะครับและทีมงาน Winwin Pool นะครับ ต้องการที่จะให้นะครับทุกคนนะครับมีโอกาสเข้าถึงการเป็นเจ้าของสระว่ายน้ำได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ผมจึงคิดนะครับค้นหาวิธีนะครับที่จะทำให้คนที่นะครับ ยังไม่รวยมากนะครับ แต่สามารถเข้าถึงสระว่ายน้ำได้ นะครับ ก็จะเป็นความสุขนะครับ ถ้าบ้านไหนมีสระว่ายน้ำนะครับ ไม่ต้องเล่นนะครับ ขอแค่ให้ได้มองก็มีความสุขแล้วนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นมันกลายเป็นศูนย์รวมครับ ถ้าเรามีสระว่ายน้ำนะครับศูนย์รวมของญาติพี่น้องนะครับ มาเล่นกัน อันนี้คือ ผมนะครับพูดไปถึงนะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ และอีกหลายๆ คนที่ยังไม่มีโอกาสนะครับได้เข้าถึงสระว่ายน้ำนะครับ อยากให้มีกันทุกคนนะครับ เพราะนั้นนะครับผมก็จะถ่ายทอดความรู้ของผมนะครับ ซึ่ง จากประสบการณ์นะครับ10 กว่าปีของผมนะครับ ที่ทำในด้านนี้นะครับ ถ่ายทอดออกมานะครับใน YouTube คลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านที่ได้ฟังนะครับ ก็จะสามารถนะครับทำสระว่ายน้ำขึ้นมาเองได้ นะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการออกแบบสระว่ายน้ำนะครับ ให้สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ และก็สามารถที่จะสร้างเองได้ นะครับ ก็จะลดต้นทุนนะครับไปเยอะพอสมควร ถ้าเราขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความเข้าใจนะครับ เลือกอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจ้างผู้รับเหมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งบางทีไม่มีความรู้ก็มีนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นผู้รับเหมาในวงการสระว่ายน้ำที่ เขาเปิดบริษัทนะครับ อย่างมาตรฐานพวกนี้ทุกคนเขาก็มีความรู้กันทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้งานมาตรฐานแบบนั้นนะครับ มีสตังค์หน่อย ก็ต้องจ้างแบบนั้นนะครับ จะได้ เพราะพวกนั้นเขาจะมีความเป็น special นะครับ งานออกมาก็จะเนียบก็จะดีนะครับ แต่วันนี้นะครับผมต้องการให้คนที่มีรายได้ยังไม่เยอะมากสร้างสระว่ายน้ำเองได้ เท่านั้นเองนี่คือจุดประสงค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ประเภท Overflow นะครับ สระว่ายน้ำ Overflow ก็คือสระน้ำล้นนั่นเองนะครับ ล้นลงมาแล้วก็มีถังเก็บนะครับ แล้วก็สูบไปกรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการออกแบบสระว่ายน้ำ by Winwin Pool นะครับ นี่คือเรียนว่าเป็นเทคนิคของ Winwin Pool นะครับ แต่ละเจ้านะครับจะแต่ละ ลายนะครับที่ขายอุปกรณ์สระนะครับ หรือทำงานสระว่ายน้ำอาจจะออกแบบไม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างก็ใช้หลักวิชาเดียวกันนะครับ โอเคมาดู Overflow ก็คือน้ำล้นนะครับ น้ำในสระจะเต็มนะครับ นี่คือระบบ Overflow เต็มแล้วก็ล้นออกไปนะครับ ก็คืออาศัยแรงนะครับจากปั๊มนะครับเป็นตัวส่งนะครับอัดเข้าไปนะครับ น้ำก็ล้นลงมานะครับ น้ำล้นล้นผ่านไหนนะครับ น้ำล้นก็มีหลายแบบล้นลงมาแบบอย่างนี้นะครับ หรือล้นลงมาตัวถังเก็บอยู่ข้างล่างอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ว่านะครับตัวแรกเลยนะครับ ที่จะแนะนำให้รู้ก็คือ gating นะครับ gating หน้าตาเป็นอย่างนี้โอเคนะ gating หรือบางคนเรียกรางน้ำล้นบางคนเรียกราง gating บางคนเรียก gutter ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นซี่ซี่ซี่แบบนี้นะครับ ที่นิยมใช้ก็จะมี 20 เซน25 เซน30 เซนนะครับไอแบบอย่างนี้ที่เห็นอยู่เขาเรียก gating แกนคู่นะครับ สีครีมนี่คือที่นิยมที่สุดนะฮะของ Winwin pool ของเรานะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ1เมตรนะครับก็จะมีเป็นซี่เป็นซี่แบบนี้นะครับ50 ซี่ด้วยกันนะครับโอเค นี่คือ gating ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับ นี่คือสระน้ำล้นล้นลงมาผ่าน gating น้ำก็จะลงมาในรางน้ำล้นตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ไหนก็ไหลลงที่ถังเก็บนะครับ ถังสำรองน้ำนะครับ หรือถังน้ำล้นนั่นเองนะครับ แล้วแต่จะเรียก หรือภาษาอังกฤษเขาเรียก surge tank นะครับบางคนเรียก surge tank โอเค ประมาณนั้นนะหรือ stock tank ก็ได้นะ ให้เข้าใจตามนี้ล้นมามีที่เก็บนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอุปกรณ์ที่นะครับสูบน้ำนะครับ ขึ้นมานะครับ บ้านเราภาษาบ้านนอกบ้านนอกเรียก หัวกะโหลกนะครับ ภาษาทางการหน่อยเขาเรียกว่า foot valve นะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือมันมีหลายแบบอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แบบนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับ วัสดุที่เราใช้งานสระว่ายน้ำต้องเป็น PVC หรือ UPVC เท่านั้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ควรจะเลิกใช้ทองเหลืองได้แล้วนะ ผมใช้คำว่าโบราณนะ ไม่ต้องใช้แล้วนะ โอเค นี่คือ foot valve UPVC นะครับ สีเทาแบบนี้ สูบขึ้นมานะครับ โอเค ทางด้านดูดของนะครับระบบ นะครับของระบบกรองนะครับ ก็จะมีนะครับ สระน้ำล้นก็จะมี 3 ท่อด้วยกันนะครับ3ท่อหลักๆ โอเค ท่อแรกที่มาจากถังสำรอง ก่อนที่จะเข้าตัว header นะครับ ท่อตัวนี้เรียก header นะ header หรือท่อรวมนะครับ เอาด้านดูดนะจาก 3 จุดมารวมกัน โอเค หรือบางทีอาจจะ 4 จุด 5 จุดก็ได้แล้วแต่ขนาดสระเนาะ คือตัวนี้ ball valve นะครับ อย่างนี้เขาเรียก ball valve โอเค ball valve เป็นแบบนี้นะครับ ก็มี 1.5 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วแต่ขนาดสระนะครับ แต่ที่นิยมถ้าสระบ้านขนาดเล็กๆทั่วไปก็ 2 นิ้วเนาะ ทางด้านดูดอันนี้คือ ball valve UPVC นะครับ มี union 2ด้านนะครับเขาเรียก double union หรือบางคนเรียก two union นี่คือ ball valve นะครับ โอเค ดูดมานะครับ หลักๆเลยนะครับ เราจะดูดจากถังสำรองน้ำหรือ surge tank ตัวนี้มากรองนะครับ ด้านอื่นนะครับมี vacuum นะครับคืออะไรสะดือคืออะไร vacuum นะครับหน้าตาเป็นแบบไหนโอเคเดี๋ยวให้ดูนะโอเค vacuum เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ทำหน้าที่อะไร vac แปลว่าดูดนะครับสำหรับดูดตะกอนข้างสระนะครับปกติก็ติดห่างลงมาจากด้านบนนะครับประมาณสัก 30 เซนนะครับเพื่อที่จะ service ได้ง่ายเสียบสายดูดตะกอนนะครับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับโอเคเวลาที่ระบบกรองทำงานปกติก็ปิดไว้นะครับ ball valve ตัวนี้ปิดนะครับสะดือนะครับสะดือหรือ main drain นะครับเรียกอีกอย่าง main drain นะครับหน้าตาเป็นแบบไหนโอเคมาดูกันโอเค ขนาดมาตรฐานที่นิยมใช้ที่สุดนะครับก็มีนะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมี2ไซส์ด้วยกัน9คูณ9นิ้วและก็12คูณ12สระขนาดเล็กก็ใช้9นิ้วพอนะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบสะดือนะครับท่อก็จะฝังอยู่ด้านล่างนะ โอเค ลงมาก็ใส่ ball valve เหมือนกันนะครับแล้วก็คือเข้า header ท่อทางดูดของปั๊มนะครับ ถัดมานะครับตัวหลักนะครับตัวหัวใจหลักนะครับที่ต้องทำงานหนักหน่อยนะครับต้องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นก็คือปั๊มนะครับ ภาษาสระว่ายน้ำเขาเรียก self-priming pump นะครับถ้าเรียก อย่างมาตรฐานหน่อยปั๊มพวกนี้นะครับท่อดูดจะอยู่สูงๆแบบนี้เรียก self-priming นะมีตะกร้านะครับกองขยะเป็นแบบนี้นะครับโอเค อันนี้ที่ให้ดูก็เป็นของ a t t o n Pool เนาะ คือยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับรูปทรงจะคล้ายๆกันจะต้องมีตะกร้าดักขยะนะครับนี่คือปั๊มสระว่ายน้ำโอเควิธีการเลือกปั๊มนะครับสระว่ายน้ำนะครับ ต้องเลือกตามขนาดสระนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ลูกค้านะครับจะสร้างสระเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้กว้างคูณยาวเท่าไหร่อยากได้รูปทรงแบบไหนเพื่อที่จะคำนวณปริมาตรของสระว่ายน้ำของเราออกมาโอเคหนึ่งเลยนะที่จะต้องแจ้งผมเวลาที่โทรเข้ามาขอราคาให้ผมออกแบบให้นะครับ1โอเค กว้างคูณยาวคูณลึกโอเค นะคูณกันเข้าไปก็จะได้เป็นคิวออกมานะครับกี่คิวนะครับ สระว่ายน้ำของเรากี่คิวหรือบางคนเรียกลูกบาศก์เมตรนะครับลูกบาศก์เมตรกับคิวก็คืออันเดียวกันนะครับโอเคกว้างยาวลึกนะครับได้เป็นคิวออกมานะครับคราวนี้ก็จะมาเลือกปั๊มนะครับ ก็สมมุติสระลูกนี้50คิวแล้วกันนะครับ50คิว50คิวสระบ้านนะ50คิวก็ถือว่าใหญ่แล้วเนาะโอเค50คิวเราจะเลือกปั๊มขนาดเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ หลายลูกค้าหลายท่านนะครับหลังจากที่ผมทำ YouTube ก็ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบมากนะครับแล้วก็ชื่นชมอยากให้ผมทำนะครับเคล็ดลับต่างๆให้นะครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับผมทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเราเลือกจากปริมาตรของสระไม่ใช่เลือกมั่วๆนะครับ โอเค50คิวนะครับฝรั่งเขาใช้เวลาหมุนเวียนน้ำก้อนหนึ่งในสระเนี่ย ใช้เวลาวันหนึ่ง8ชั่วโมงแต่บ้านเราเนี่ยก็จะคำนวณน้อยกว่านั้นสมมุติผมใช้เวลา turnover นะครับ turnover หรือเวลาหมุนเวียนน้ำนั่นเองนะครับผมใช้เวลาโอเค5ชั่วโมง 5 ชั่วโมงในการดูดน้ำสูบน้ำจากสระเนี่ยออกมา แล้วก็เพื่อกรองนะครับ กรองให้ใสแล้วก็อัดกลับเข้าไป อันนี้เขาเรียก turnover นะครับ ใช้เวลา turnover 5 ชั่วโมง ก็จะได้นะครับ flow rate ของอุปกรณ์ออกมานะครับ flow rate ของอุปกรณ์ก็จะได้ 50 หาร 5 ก็จะได้ 10 คิว นะครับ ต่อชั่วโมงนะ 10 คิวต่อชั่วโมงแล้วเราก็มาเลือกนะครับว่า 10 คิวต่อชั่วโมงนั้นปั๊มมันจะขนาดเท่าไหร่นะครับ ปั๊มจะขนาดเท่าไหร่ ก็ ปั๊มประมาณสักครึ่งแรงนะครับ ปั๊มประมาณถ้า 10 คิวต่อชั่วโมงเนี่ยถ้าปั๊มนะครับพวกนี้ก็จะประมาณ 0.5 แรงม้านะครับ ตัวเล็กๆกินกระแสนิดเดียวนะครับ 0.5 แรงม้านะครับนี่คือ 5 ชั่วโมง แต่บางคนอุ้ย 0.5 แรงมันเบาไปอ่ะนะอยากได้ดีกว่านี้หน่อยโอเค เพิ่มเป็น 1 แรงก็ได้นะครับ 1 แรงก็แต่ว่าถังกรองก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยนะครับโอเค ถ้าเพิ่มเป็น 1 แรงนะครับ 1 แรง 1 แรงม้านะครับ ถ้า 1 แรงโอเค 1 แรงม้าก็จะได้ประมาณ 16 คิวต่อชั่วโมงนะครับ 16 คิวต่อชั่วโมงนะครับ turnover ก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็จะเหลือประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆน้ำในสระนี่ก็จะหมดนะครับ ยิ่งใช้เวลา turnover น้อยนะครับ น้ำในสระก็จะ หมดเร็วใช่ไหมครับ หมดเร็วแต่ว่าราคามันก็สูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับงบของเราด้วย พวกนี้เรามาคุยกันได้ว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องคำนวณตามหลักวิชานะครับ โอเค ถ้าสระแบบนี้ส่วนมากผมจะเลือกให้นะ1แรงถ้าผมเลือกนะครับ ผมเลือก1แรงหนึ่งบางคน 1.5 แรง 2 แรงก็มีก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่า cost มันจะ over ไป ถ้าเรามี cost สำหรับเรื่องนี้ไว้เยอะนะครับ ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถังกรองก็จะต้องใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ match กันนะครับ เรามาดูต่อไป โอเค ฟิลเตอร์นะ กรอง ถังกรองเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกฟิลเตอร์นะครับกรองที่นิยมที่สุดก็คือ หน้าตาแบบคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะ แต่ที่ให้ดูนี่คือ a t o m Pool นะครับสเปนนะครับ ปกติก็เลือกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลือกปั๊มเท่าไหร่กรองก็ต้องเลือก flow เท่ากัน ถ้าเลือกปั๊มเมื่อกี้ผมเลือกให้ 1 แรงใช่ไหม16 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ถังกรองเนี่ย จะต้องทำงานได้ใกล้เคียง flow rate 16 คิวต่อชั่วโมง 15 คิวก็ได้ 17 คิว คือเยอะกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าน้อยกว่านะครับ ถ้าปั๊มแรงกว่าคุณภาพการกรองก็จะไม่ดีนะครับ คือเร็วเกินไปคือไม่ได้กรองว่างั้นเถอะนะฮะใกล้เคียงกันก็ ถังกรองก็จะประมาณนะครับ 24 นิ้วนะครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างเงี้ยเขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อย่างเงี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 24 นิ้วนะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับถ้าอยากได้ ไฮหน่อยก็เลือกให้ ถ้าอยากได้กลางๆก็เลือกได้ หรือถ้าอยากได้ถูกๆเลยนะก็มี เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล 2 ตัวนี้คือหัวใจหลักนะครับ ต้องเลือกให้ดีนะครับ เลือก 16 คิวก็ต้อง 16 คิวเหมือนกันนะครับ นี่คือกล่องนะครับที่นิยมสุดก็คือกรองทรายรองลงมาก็คือกรองผ้านะครับ กรองทรายข้อดีถูกนะครับ ถูกแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ กรองผ้าโอเคแพงหน่อย ใสเร็วนะครับ แต่ว่า แพงหน่อยดูแลยากนะครับ ต่อมา ทุกวันนี้นะครับ ระบบบำบัดนะครับ เราได้ filtration ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น disinfection หรือระบบฆ่าเชื้อโรคหรือระบบบำบัดนั่นเองนะครับ ทุกวันนี้ที่กำลังนิยมกันอยู่ ก็คือระบบเกลือหรือเครื่องเกลือนั่นเองนะครับ เวลาเลือกเครื่องเกลือเลือกให้พอดีกับขนาดสระนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดอีกทีนึงในตอนถัดไปนะครับ ว่าควรจะเลือกยังไง โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค มี 2 ส่วนหลักของเครื่องเกลือ มีตัว control แล้วก็มีตัวเซลล์นะครับ นี่คือเครื่องเกลือหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวที่เห็นอยู่เป็นของ a t o n Pool นะฮะ เครื่องเกลือเลือกให้พอดีกับขนาดหรือ over spec นิดหน่อยยิ่งดีนะครับ หรือเลือก over เยอะๆก็ยิ่งดี แต่ว่าราคามันจะสูงเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันได้ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ มีงบเท่าไหร่ เอางบมากางกัน เดี๋ยวเลือกให้นะครับ อย่างดีนะครับ โอเค เครื่องเกลือนะครับ ตัวนี้หัวใจหลักนะครับ มันมีข้อดีนะครับ โอเคพอกรองเสร็จเรียบร้อย น้ำใสฆ่าเชื้อโรคเสร็จเรียบร้อย มันไปไหน มันก็ต้องสูบส่งเข้าไปในสระ เข้าไปตรงไหนก็คือหัวจ่ายน้ำนะครับ บางคนเรียกนะครับ ถ้าจ่ายที่พื้นนะครับ เราเรียกว่า floor inlet จ่ายพื้นเรียบๆแบบนี้นะครับ floor inlet นะครับ โอเค ถ้าจ่ายผนังแบบนี้นะครับ เขาจะเรียก wall inlet นะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบรูปทรงนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นท่อที่ใช้ก็จะเป็น 2 นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้วนะครับ ส่วนมากท่อจะเป็น 2 นิ้วนะฮะ โอเค รู้ทั้งหมดเลยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้รายละเอียดนะครับ ที่มันลึกๆที่สามารถทำได้เลยนะครับ ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับ ต้องมาที่ Winwin Pool นะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกับผมนะครับ ID Line Winwin Pool นะครับ ถ้าโทรเข้ามา 025081326-7 สอบถามฝ่ายขายก็ 102 ถึง 107 โทรหาผมโดยตรง 0896801099 นะครับ ติดต่อได้เฉพาะเวลางานเท่านั้น นอกจากนั้นผมจะไม่รับสายนะครับ เพราะมีลูกค้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขอเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับในเทคนิคอื่นๆสระว่ายน้ำแบบอื่นที่ไม่ใช่ Overflow เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวพบกันตอนถัดไป ยังไงซะฝากติดตามกดนะครับไลค์ให้กำลังใจใน YouTube ด้วยสำหรับตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ